จุงกะแม่โอบองปูโอนจ้าวันนี้โมนาจะพาเพื่อนๆมาแกะกล่องของเนาะของพัสดุโมนาได้มาจาก คนใจดีมีน้ำใจเนาะส่งมาให้โมนาอันนี้ก็เป็น อาจจะเป็นต้นบอนสีหรือหัวบอนสีเนาะ เดี๋ยวโมนาจะเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนเนาะโมนา อาทิตย์วางอาทิตย์กว่าๆนี่โมนาไปเข้ากลุ่มบอนสีเนาะโมนาก็ชอบบอนสีอยู่เนาะที่นี่โมนาก็ไปเข้ากลุ่มไปส่องดูต้นไม้ต้นบอนสีเนาะโมนาก็ชอบจ้ะที่นี่ ต้นไม้ในกลุ่มบอนสีในกลุ่มเนาะมันมีราคาแพงจ้ะมันเป็นพันเนาะ500 600ต่อต้นเนาะเป็นพันก็มีจ้ะ อย่างถูกก็ต้นละ100 200 150อย่างนี้จ้ะที่นี่โมนาก็ ไม่กล้าซื้อเนาะโมนาไม่มีตังค์เนาะที่นี่ก็เลยไปซื้อข้างนอกจ้ะมันเป็นร้านดังแหละร้านดังในโทรทัศน์เลยแหละสีร้านเขาจะเป็นสีออกม่วงๆเนาะแต่ไม่ใช่สีส้มเด้อนั่นแหละร้านอย่างดังเลยแหละร้าน ที่เขาขายของทุกอย่างอะเนาะ นี่โมนาก็สั่งเม็ดบอนสีไปหน้าร้านเขาจะบอกว่าบอนสี100เมล็ดเนาะคละสีคละอย่างกันเนาะโมนาก็สั่งไปจ้ะ ที่นี่ก็ได้มาก็มันไม่ใช่เม็ดบอนเนาะ โมนาก็เลยโพสต์ไปลงไปในกลุ่มว่าถาม เพื่อนๆในกลุ่มว่าใช่เม็ดบอนไหมเขาก็ตอบมาว่าไม่ใช่เม็ดบอนบางคนก็ตอบมาว่าเม็ดผักบุ้งเม็ดไอ้ดอกเทียนดอกอะไรก็แล้วแต่เนาะก็เลยโมนาก็โพสต์ลงไปอีกจ้ะโมนาโพสต์ลงไป2โพสต์เนาะโพสต์ลงไปอีกว่า นี่นะโมนาน่ะเขามาในกลุ่มก็ชอบดูบอนสีเป็นคนชอบบอนสีแต่ว่าไม่มีเงินซื้อโมนาก็โพสต์แบบนี้เนาะแล้วพอซื้อของถูกไปว่าจะได้มาปลูกมาอะไรก็เขาก็ส่งเม็ดอะไรมาให้ไม่รู้โมนาก็โพสต์ลงไปงี้นะ จ้ะทีนี้คนเขามีน้ำใจเนาะ <laughs> เขาก็เลยสงสารโมนาเขาก็มาคอมเมนต์ใหญ่เลยจ้ะว่าขอที่อยู่จ้ะเขาบอกเขาสงสารนะจ้ะเขาก็เลยขอที่อยู่แล้วเขาก็จะส่งบอนส่งเม็ดส่งหัวอะไรก็แล้วแต่เขาจะส่งมาให้เนาะ ก็หลายคนอยู่จ้ะถ้าส่งมาหมดนั่นก็ได้เยอะแยะเลยจ้ะหลายคนเป็น10คนเลยจ้ะนี่ก็ส่งมาคนแรกรู้สึกว่าจะเป็นผู้ชายจ้ะเป็นน้องผู้ชายเนาะคนนี้นี่เดี๋ยวโมนาจะมาแกะให้เพื่อนๆดูเนาะมาดูพร้อมกันเลยโมนาก็ยังไม่ได้แกะโมนาเพิ่งได้รับเมื่อกี้จ้ะขับไปเอามาเมื่อกี้อยู่ข้างนอกเนาะ ก็โมนาก็บอกที่อยู่ไปประมาณ10กว่าคนจ้ะบางคนก็บอกว่าให้หัวให้ต้นอะไรมาอย่างนี้เนาะ ก็เลย โมนาก็ให้ที่อยู่ไปแล้วจ้ะถ้าให้ทุกคนก็อาจจะได้เยอะแต่ถ้าเขาไม่ให้ก็ไม่เป็นไรจ้ะโมนาเนาะเขาเพราะว่าโมนาไม่ได้ซื้อเขาเนาะเขามีน้ำใจให้เองจ้ะ <laughs> คนไหนให้ก็ดีไปจ้ะเพราะว่า บอนที่เขาส่งมานั่นโมนาบอกตรงๆเลยโมนาไม่มีปัญญาซื้อจ้ะ <laughs> แพงมากเลยที่ได้ยินว่าเขาจะให้นะเป็นพันก็มีโมนาอย่างดีใจเลยจ้ะโมนาก็ขอบคุณเขาไปเนาะว่าถ้าเขาส่งมาให้เนาะที่นี่ ถ้าซื้อมันก็ได้อยู่จ้ะแต่คงจะเก็บเงินหลายเดือนจ้ะเก็บเงินอยู่นานเนาะ200 300อย่างงี้มัน ก็อาจจะได้เนาะแต่เองก็ต้องเก็บเงินเนาะ <laughs> จ้ะเพื่อนๆเนาะมาแกะดูกันเลยจ้ะว่าเขาส่งอะไรมาให้นี่เพื่อนๆมา เขาใจบุญเขาส่งมาให้ฟรีเด้อเพื่อนๆไม่ได้เสียเงินเสียอะไรนะเขาบอกว่า เอาที่อยู่มาเขาจะส่งให้เขาก็บอกว่าเขาสงสารโมนานี่แหละจ้ะที่ว่า ไม่มีเงินซื้อแล้วก็อุตส่าห์สั่งไปก็ได้เม็ดอะไรมาไม่รู้เม็ดนั่นโมนายังไม่ได้เพาะเลยจ้ะโมนาว่าจะมาเพาะให้เพื่อนๆดูอยู่เนาะ มาแกะดูก่อนจ้ะอันนี้ว่าได้อะไรมาคนแรกเนาะ มีส่ง เลขที่มาให้โมนาดูแล้ว3คนจ้ะอันนี้ได้มาคนแรก ส่งมา3คนแล้วส่งเลขพัสดุอาจารย์ส่งมาให้ อันนี้อะไรนี่ ทำไมถึงมีกระทอนกระเทนมาอย่างนี้เนาะไม่เข้าใจเหมือนกันจ้ะนี่ อ๋อเขาใส่มาไม่ให้มัน ต้นไม้มันกลิ้งไปกลิ้งมาจ้ะกระทบกระเทือนเนาะนี่เขาใส่มาแบบนี้เนาะนี่จ้ะเขาใส่มาไม่ให้มันน่ะ บอนมันกระทบกระเทือนนะจ๊ะนี่ เขาใส่มาแบบนี้เนาะ โมนานึกว่า <laughs> ผลส่งทำของโมนาขาดนี่จ้ะเขาส่งมาแบบนี้เนาะเดี๋ยวให้ดูเขาแพ็คเนาะ นี่การแพ็คของของเขาเนาะนี่โมนาให้ดูจ้ะ นี่เนาะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นน้องผู้ชายจ้ะนี่ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะเห็นเขาโพสต์ให้ดูอยู่เนาะ แพ็คมาอย่างดีเลยจ้ะยังไม่เหี่ยวเลยหลายอย่างอยู่จ้ะนี่ เดี๋ยวจะเอามาให้เพื่อนๆดูเนาะ นี่จ้ะ นี่ เพื่อนๆ ตรงนี้เขาก็เปิดรูไว้เนาะ เขาทำมาไม่ให้เหี่ยวเลยจ้ะ ยอมรับว่าคนในกลุ่ม เขาแพ็คของได้ดีมากจ้ะเพื่อนโมนาก็รู้แล้วเนาะว่าถ้าจะเอาซื้อต้นบอนสีต้นซื้อหัวซื้อเม็ดก็แล้วแต่ต้องซื้อในกลุ่มจ้ะถึงจะแพงมันก็ได้ของดีจ้ะเพื่อนๆมาเพื่อนจะมาแกะ ให้ดูเนาะนี่ว่ามีต้นอะไรด้วยเนาะ คือโมนาก็ถือว่าตัวเองโชคดีจ้ะเพราะว่าเขาให้มาเปล่าๆเนาะโมนาไม่ได้ซื้อเนาะถ้าซื้อมันก็เป็นเงินหลายบาทจ้ะเพื่อนๆ โมนาแกะถูกไหมดอกเด้อแบบนี้นี่ แพ็คมาอย่างดีเลยเนาะ บางคนเขาส่งมาทางกระถางเขาแพ็คอย่างดีเลยจ้ะเพื่อนๆ โมนาเห็นเขาขายเนาะตัวละ 4-5 พัน <laughs> โมนาได้แต่มองตาปิบๆจ้ะ แต่ว่ามันก็สวยแหละต้นไม้เขานั่น เนาะ โอ้ยเขาขายกันในกลุ่ม จะว่าแม่โมนาไม่ซื้อกับโมนาก็ซื้อไปแล้วด้วยแหละสัก ประมาณ1,000 กว่าบาทเลยแหละก็เลยโมนาก็เลยไม่กล้าซื้ออีกเนาะนี่จ้ะ เขาแพ็คมาอย่างดีเลยเนาะ โอ้ยต้นนี้โมนากำลังอยากได้เลยจ้ะนี่คงใส่จะเป็นไก่ราชาวดีจ้ะต้นนี้เนาะถ้าจำไม่ผิดเนาะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้านี่ถ้าน้องเขามาดูจ้ะโมนาก็ขอบคุณจ้ะน้อง ชื่อน้องชรินหรือเปล่านี่แหละจ้ะ ถ้าโมนาจำไม่ผิดนะถ้าผิดก็ขอโทษขออภัยจ้ะ เดี๋ยวโมนาไปดูเลขที่ใหม่เนาะว่าใช่ของน้องแม่นไหมเนาะนี่ ก็จะมีต้น อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นกวนอิมเนาะ โอ้ แพ็คได้สุดยอดเลยจ้ะเพื่อนๆนี่แพ็คแบบนี้เนาะ เดี๋ยวโมนาจะมาแกะอันนี้ให้ดูอีกเนาะ จ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวมาแกะอันนี้ดูอีก เขาแพ็คมาใส่ขวดมาอย่างนี้นี่เองเนาะ ต่อไปภายภาคหน้าถ้าโมนา เลี้ยงเป็นเลี้ยงได้โมนาก็ คงจะได้ มีอาชีพแล้วจ้ะ <laughs> ต้องขอบคุณที่ทำให้มีอาชีพแล้วจ้ะนี่ เพราะว่ามันขายได้จ้ะถ้าขายตามบ้านถ้าโมนาไม่กล้าขายแพง ก็ขายตามบ้านได้จ้ะ นี่เพื่อนๆอันนี้อีเหนา สวยไหมเพื่อนไม่มีเหี่ยวเลยจ้ะ เขาทำได้สุดยอดเลยเนาะ โมนาโชคดีจ้ะโมนาก็ถือว่าตัวเองโชคดีจ้ะมาเจอคนใจดีมีน้ำใจค่ะ คนที่กลุ่มนี้เนาะ ต้องบอกว่าคนกลุ่มนี้เขาใจดีมีน้ำใจจ้ะ ถือว่าตัวเองโชคดีจ้ะที่ได้มาเจอเขา คือเขาให้เปล่าๆจ้ะคือเขาไม่ได้ขายถ้าเขาขายก็ ที่โมนาเขาไปดูว่าต้นละ200ขึ้นจ้ะนี่ 2-3 ใบอย่างนี้เนาะเป็นร้อยขึ้นจ้ะ นี่เขาก็ให้มา หลายต้นเลยจ้ะ เพื่อนๆเดี๋ยวโมนาแกะให้ดูอีกเนาะ นี่จ้ะ โมนาก็ดีใจก็ ทำอะไรไม่ถูกตื่นเต้นจ้ะ แกะมือแรงหน่อยเด้อ ได้แล้วเนาะ ส่งมาสุดยอดเลยเนาะห่อมานี่ อยากให้เจ้าของส่งมาดูจ้ะนี่ส่งของบาส่งอยากให้ดูของไอของตัวเองจ้ะว่าส่งมาได้ดีขนาดไหนจ้ะนี่ถ้าโมนามีเงินก็โมนาจะกลับไปอุดหนุนเลยจ้า นี่จ้ะ พัน รู้สึกจะตุ่มดินมาเนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวมาแกะอันนี้อีกสัก เขาทำมาแบบนี้เนาะทีหลังถ้าเองขายได้ส่งแบบ ทางไกลอย่างงี้เองจะได้เอาอย่างเนาะ ทำตามเขา โมนาก็จะถ่ายรูปส่งไปให้เขาดูทางแชทละจ้ะว่าของถึงแล้วแล้วก็ของเขาส่งมาสภาพดีสภาพเป็นยังไงเนาะ นี่จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ ดีใจจ้ะ ถ้าเขาส่งมาทุกคนนะ <laughs> โมนาก็รอโมนาเมื่อคืนต้องบอกตรงๆเลยโมนานอนไม่หลับเลยจ้ะโมนาคิดถึงแต่คือเขาส่งเลขที่มาให้ดูแล้วเนาะโมนาคิดถึงแต่ของที่เขาจะส่งมาให้จ้ะโมนานอนดิ้นไปดิ้นมานอนไม่หลับจ้ะ <laughs> ตื่นเต้นดีใจจริงๆเลยยอมรับเพราะว่าโมนาไม่คิดว่าจะมีคน ใจบุญมาให้แบบนี้เนาะเคยเห็นแต่เขาให้เงินให้อะไรเนาะแต่อันนี้ให้บอนสีจ้ะแต่ถ้าให้เงินโมนาก็ไม่รู้จะทำตัวยังไงเหมือนกันเนาะไม่เคยเหมือนกันนะจ๊ะแค่บอนนี่โมนาก็ดีใจขนาดนี้แล้วเนาะ จ้ะ นี่เนาะเพื่อนๆเนาะ ก็ให้เพื่อนๆดูแค่นี้เนาะเดี๋ยววันหลังถ้ามีส่งมาอีกโมนาจะเอามาแกะให้เพื่อนๆดูอีกจ้ะ มีทั้งแบบเม็ดแบบหัวก็มีจ้ะที่เขาจะส่งมาแบบแพงก็มีจ้ะเขาบอกโมนาไว้เนาะถ้าเขาส่งมาจ้ะเดี๋ยวโมนาจะเอามาให้ดูเนาะแต่ถ้าไม่ส่งมาโมนาก็ไม่ได้ว่าอะไรเด้อจ้าแล้วแต่จ้ะ <laughs> แล้วแต่ก็จะกรุณาโมนาจ้ะแกขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับของเจ้านี้จ้ะ สำหรับคลิปนี้เนาะถ้าเพื่อนๆชอบก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าเดี๋ยวโมนาจะเอาไป ลงกระถางแล้วก็ต้องอบก่อนเนาะสงสัยจะต้องอบก่อนเลยจ้ะ นะเพื่อนๆเนาะ ลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า